ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากรู้ Channel อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจ กดคอมเมนต์ที่ใต้ล่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการขึ้นลูกส้มง่ายๆนะคะ แบบเข้าใจง่ายนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมี ribbon แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็เงินเหรียญบาทนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียม ribbon นะคะ มาทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 17 นิ้วนะคะ ก็เริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะทำเป็นฐาน 8 นั่นเองนะคะ เราจะไขว้ ribbon ทั้ง 3 เส้น เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดแล้วควัก ribbon อันที่ 3 ไปนะคะ ดึงเข้ามาในรูอันที่ 4 นะคะ แล้วก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ การวางที่พื้นนะคะ จะทำให้เราสามารถทำฐานแปดได้ง่ายที่สุดนะคะ จับเส้นด้านล่างขึ้นไป แล้วก็เส้นด้านขวามือ และเส้นด้านบนลงมานะคะ ตามภาพเลยนะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายเก็บสอดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถตัด ribbon ตรงปลายให้มันแหลมนิดนึงนะคะ เพื่อความสะดวกในการสอดนะคะ เราจะนับ ribbon เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ เริ่มเส้นไหนก็ได้นะคะ เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะคะ อยู่ในมือสังเกตว่าจะมี 4 เส้นแล้วก็วางเก็บด้านล่าง วางเส้นด้านในสุดแล้วก็เก็บเส้นด้านล่างขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เก็บจนเส้นด้านล่างหมดนั่นเองนะคะ สังเกตว่าเส้นด้านล่างหมดแล้วนะคะ เราก็จะเก็บเส้นด้านในสุดนะคะ สังเกตว่าจะมี4เส้นในมือ เส้นด้านในเราก็จะวางลงนะคะ แล้วเราก็จะสอดเส้นด้านในไปยังช่องแรกนะคะ เห็นไหมคะ ต่อมาเราก็ยังจะสอดช่องแรก แล้วก็จะเบี่ยงไปช่องที่2นะคะ ต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็ยังจะสอดช่องนี้แล้วก็จะลอดมาช่องที่3นั่นเองนะคะ ที่แม่แอนชี้ให้ดูเห็นไหมคะ ก็จะลอดออกจากช่องที่3แล้วเราก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหงายขึ้นมานะคะ แล้วจัดทรงสักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราก็จะมานับ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ นับ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ทาบ 1 2 3 แล้วก็ทาบเส้นที่เราจับลงนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมาเอาเส้นถัดมา 1 2 3 แล้วก็ทาบลงนะคะ เห็นไหมคะ ช่องนี้นะคะ แล้วก็จับไว้นะคะ ต่อมาก็ถัดมาอีก 1 2 3 ทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนเหลือ 3 เส้นสุดท้ายนั่นเองนะคะ 1 2 3 ทาบลงไปค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นแบบนี้นี่เอง 1 2 3 ทาบลงไปเลยนะคะ ขออนุญาตหมุนนิดนึงนะคะ 1 2 3 ทาบลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหลืออยู่ 3 เส้นสุดท้ายนั่นเองนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะสอดเส้นที่แม่แอนเนี่ยถืออยู่เข้าช่องนี้นะคะ ช่องที่1นะคะ โอเค ดึงค่ะ ทีนี้ จับไว้แน่นๆ ก็ไม่ต้องแน่นมาก เราจะสอดใส่ช่องเดิมนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ช่องนี้อีก แล้วก็จะเบี่ยงไปช่องที่3นั่นเองนะคะ ดึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ส้มมงคล เราสามารถไปตกแต่งได้ อันนี้ขึ้นลูกส้มง่ายๆให้ดูนะคะ จัดระเบียบให้เรียบร้อย ดึง ribbon นะคะ พยายามเบามือให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เก็บทาบนะคะ แล้วก็สอดลงไป ทาบสอด ทาบสอดนะคะ เขาตรงเส้นไหน เขาก็จะไปลอดออกช่องนั้นนั่นเอง นี่ค่ะ ทาบ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดึงค่ะ ทำแบบนี้จนครบเส้นแล้วค่อยตัด ribbon นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลูกส้มของแม่แอนนะคะ ชอบไหมคะเพื่อนๆ หากไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แม่แอนจะเข้าไปตอบนะคะ การขึ้นลูกส้มง่ายมาก เหมาะสำหรับ คนที่เริ่มหัดทำใหม่นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับ อย่าลืม เอาเงินใส่สักนิดนึงนะคะ แม่แอนจะเลือกใส่2เหรียญนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่กระดิ่งก็ได้ นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอยากรู้ Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะนำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ